สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนระนอง จะมานำเสนอโครงงานเรื่องการเฝ้าระวังผู้ป่วยหัวใจวายเฉียบพลันด้วยเครื่อง Heart Alert ครับ
ที่มาและความสำคัญ ปัจจุบันประชากรโลกรวมถึงประชากรไทยประสบปัญหาด้านสุขภาพ โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มโรคหัวใจและหลอดเลือด ที่มีอัตราการเสียชีวิตสูงขึ้นทุกปี และมีโอกาสเกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลัน ผู้ป่วยเหล่านี้เมื่อรับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้วจะกลับมาพักฟื้นที่บ้าน ซึ่งระบบการเฝ้าระวังที่บ้านยังไม่ได้มีเหมือนที่โรงพยาบาล ด้วยเหตุนี้พวกเราจึงได้ทำเครื่อง Heart Alert ที่ทำงานร่วมกับแอปพลิเคชัน Heart Alert MQTT เพื่อให้ผู้ป่วยที่พักฟื้นที่บ้านได้รับการเฝ้าระวัง วัตถุประสงค์ 1. เพื่อประดิษฐ์เครื่อง Heart Alert ที่ทำงานร่วมกับแอปพลิเคชัน Heart Alert MQTT 2. เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพของเซ็นเซอร์ตรวจวัดการเต้นของชีพจร 3. เพื่อพัฒนาแอปพลิเคชัน Heart Alert MQTT มาประยุกต์ใช้กับเครื่อง Heart Alert 4. เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของเครื่อง Heart Alert จากแอปพลิเคชัน Heart Alert MQTT วัสดุอุปกรณ์ 1. แผ่นอะคริลิก 2. สายไฟ 3. โปรแกรม MQTT 4. โปรแกรม KPITD 5. Pulse Sensor Amp และ 6. IPSC Board IPS Board IPSC Wi-Fi นี่ก็คือหน้าตาของเครื่อง Heart Alert ครับ จะประกอบไปด้วยสวิตช์รูเสียบสาย USB หน้าจอ และ Heart Rate Monitor Sensor ครับ ขั้นตอนการทำเครื่องวัดการเต้นของชีพจรครับ 1. เราจะเปรียบเทียบประสิทธิภาพของเซนเซอร์ Heart Rate Monitor Sensor และเซนเซอร์ AS0 ต่อไปเราจะออกแบบเครื่องตรวจวัดการเต้นของชีพจร และประกอบเครื่องตามแบบที่ได้ออกไว้ 3. ขั้นตอนการเราจะพัฒนาแอปพลิเคชัน Heart Alert MQTT
ขั้นตอนการใช้งานและการทำงานของเครื่อง โดย 1 เสียบ USB เข้ากับแหล่งจ่ายไฟ 2 รอเครื่องเชื่อมต่อกับ Wi-Fi และระบบ MQTT 3 เอานิ้วใส่ไปในเซ็นเซอร์ 4 กดปุ่ม Start จากนั้นรอ 60 วินาที 5 ค่าที่ได้จะแสดงที่หน้าจอแสดงผล ทั้งที่ตัวเครื่อง Heart Alert และแอปพลิเคชัน Heart Alert MQTT ครับ การทดสอบประสิทธิภาพของเครื่อง Heart Alert โดยเราจะแบ่งเป็น 2 ช่วงคือ ก่อนนำเครื่อง โดยก่อนนำเครื่องเราจะทำการทดสอบเซ็นเซอร์และทดสอบประสิทธิภาพการส่งข้อมูลจากเซ็นเซอร์ 2 หลังจากการนำเครื่อง Heart Alert โดยเราจะเปรียบเทียบการทำงานในระยะเวลาที่ต่างกันของเครื่อง Heart Alert การทดสอบประสิทธิภาพการทำงานของเครื่อง Heart Alert เปรียบเทียบกับเครื่องมือที่ใช้ทางการแพทย์ การทดสอบประสิทธิภาพการทำงานของเครื่อง Heart Alert ในการใช้งานจริงครับ
การดำเนินงานครับตอนแรกก็เริ่มจากการที่ทดสอบประสิทธิภาพของเซนเซอร์ต่างๆ โดยประสิทธิภาพของเซนเซอร์ Heart Rate Monitor Sensor นั้นจะมีความเสถียรมากกว่าประสิทธิภาพของเซนเซอร์ AS000 ต่อไปคือการทดสอบประสิทธิภาพของการส่งข้อมูลครับ โดยข้อมูลการส่งข้อมูลทางดิจิทัลเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากกว่าการส่งข้อมูลแบบอนาล็อกครับ ต่อไปคือการเปรียบเทียบประสิทธิภาพการทำงานในตามระยะเวลาต่างๆครับ โดยใช้ผู้ทดสอบจำนวน 10 คนตามระยะเวลา 15 20 30 และ 60 วินาทีตามลำดับครับ พบว่าเส้นสีน้ำเงินหรือระยะเวลา 60 วินาทีนั้นจะเป็นช่วงของการทดสอบที่มีความเสถียรมากที่สุดครับ ต่อไปเป็นการแสดงประสิทธิภาพของตัวเครื่องมือที่ใช้ในทางการแพทย์ทั่วไปกับตัวของเครื่อง Heart Alert ครับ จะเห็นได้ว่าทั้งสองนั้นมีความเสถียรที่ใกล้เคียงกันครับ ผลการดำเนินงานเริ่มโดยจะทดสอบจากผู้ทดสอบจำนวน 10 คนคนละ 3 ครั้ง โดยพบว่าหากอัตราการเต้นของหัวใจนั้นเกินกว่า 100 ซึ่งก็คือค่าที่กำหนดไว้นะครับ ระบบเนี่ยจะทำการส่งข้อมูลและการแจ้งเตือนอันตรายไปให้กับแพทย์ แต่ถ้าหากอัตราการเต้นของหัวใจนั้นต่ำกว่า 100 ระบบจะทำการส่งข้อมูลไป แต่จะไม่ทำการส่งสัญญาณเตือนไปให้กับแพทย์ครับ สรุปผลการดำเนินงาน การเฝ้าระวังผู้ป่วยโรคหัวใจวายเฉียบพลันแอปพลิเคชัน Heart Alert MQTT สามารถวัดและส่งค่าชีพจรหัวใจระหว่างผู้ป่วยกับแพทย์ได้ผ่านด้วยเครื่อง Heart Alert โดยถ้าค่าอัตราการเต้นของหัวใจอยู่ในเกณฑ์ปกติ เครื่องจะไม่ส่งการแจ้งเตือนอันตรายไป แต่ถ้าหากอัตราการเต้นของหัวใจเกินกว่าค่าที่กำหนดไว้ จะมีการส่งสัญญาณอันตรายแจ้งเตือนผ่านไปทางแพทย์ผ่านทาง Heart Alert MQTT โดยจะแสดงชื่อผู้ป่วยโรคประจำตัว แสดงค่าอัตราการเต้นของหัวใจและเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขั้นตอนและการใช้งานและการทำงานของเครื่อง 1. เสียบ USB เข้ากับแหล่งจ่ายพลังงาน 2. รอเครื่องเชื่อมต่อกับ Wi-Fi และระบบ MQTT 3. นำนิ้วใส่เข้าไปในเซ็นเซอร์ 4. กดปุ่ม Start จากนั้นรอ 60 วินาที 5. ค่าที่ได้จะแสดงผลบนหน้าจอแสดงผลบนเครื่อง Heart Alert และแอปพลิเคชัน Heart Alert MQTT